ยังบ่ทันลองใช้เดี๋ยวน้องวุฒิสิลองใช้เบิ่งครับผม สวัสดีครับ ผมนาวุฒิจากช่อง Prawut Channel ครับผม มื้อนี้นาวุฒิก็มาออกหมายอยู่ที่ คลองหนองงูเห่าข้างๆสนามบินสุวรรณภูมิครับผม นาวุฒิก็เพิ่งมาถึงครับผม มื้อนี้ก็มาคนเดียวครับ เพิ่งขนของ ลงรถเสร็จครับผม ตอนนี้ก็เวลา8 โมงตรงครับ มาเบิ่งสภาพหมายที่จะลงครับผม มื้อนี้ก็ บรรยากาศ มีลมน้ำมีคลื่น มีผักตบครับผม ว่าจะลงวันนี้จะเคลียร์ผักตบครับผม เพราะว่า ตอนเขามาก็มีน้าๆมาลงกันหลายแหละครับผม บ่มีหม่องลง เพราะว่าจะลงตรงนี้เคลียร์ผักตบเอาครับผม เอาเดี๋ยวน้าวุฒิสิไปเตรียมเบ็ดเตรียมอุปกรณ์ก่อนครับ ชุดคันเบ็ดที่น้าวุฒิใช้ครับผม ชุดนี้น้าวุฒิก็เพิ่งซื้อมาใหม่ครับผม เป็นรอกของหมาป่าครับผม รุ่นกอริลลาเบอร์ 5000 ครับผม คันก็เป็นคันของหมาป่ากอริลลา MT 8 ฟุต เวท 15 30 ครับผม ชุดนี้เพิ่งซื้อมาใหม่ครับ ยังบ่ทันลองใช้ เดี๋ยวน้าวุฒิสิลองใช้เบิ่งครับผม ชุดสายหน้าที่น้าวุฒิใช้ครับผม ก็เป็นชุดเก่าที่น้าวุฒิเคยบอกไว้ครับผม ตะกั่ว 30 กรัม ตะกร้อลูกริเวต 3 เส้น ดวงเบ็ดชิโนะเบอร์ 1 ครับผม เกี่ยวด้วยเม็ดโฟมคือเก่าครับ เหยื่อที่น้าวุฒิใช้ครับผม ก็เป็นสูตรหัวเชื้อมะขวิดครับ ตัวนี้ก็ผสมไว้ประมาณ 2 อาทิตย์แล้วครับผม เบ็ดลงน้ำหมายแรกเสร็จ 8:45 ครับผม เอามารอลุ้นรอติดตามรอชมนำกันครับผม ว่ามื้อนี้น้าวุฒิสิมีแต้มมีผลงานบ่ครับ พิกัดตรงนี้น้าวุฒิก็เพิ่งมาลงครับผม แต่ก่อนน้าวุฒิก็เคยมาลงอยู่ข้างๆ ที่ถืกเรือลากคันเบ็ดครับผม ปลายังบ่เข้าอยู่ครับผม ผักตบไหลลงมากวนเต็มหน้าหมายแล้วครับผม สงสัยคือสิไหลเข้ามาตรงเวิ้งหมายพอดีเลยครับผม ยากอีกแล้วบัดทีนี้ ตะเพียนแต้มแรกครับผม ปลานิลครับผม ใส่งามเลย ปลากำลังจะเข้าผักตบลอยมากวนอีกแล้วครับผม ก้อนนี่รอดไปได้ แต่ว่าปุ่นครับผมก้อนยังไงเลย ไหลเข้ามาแล้ว ปลานวลจันทร์น้อยครับผม นวลจันทร์ใส่แว่นครับ แหม คุกขี้ดินบัด ปลาตะเพียนไซส์งามครับผม มีผักตบกำลังไหลลงมาครับผม ก้อนใหญ่เลยครับ เดี๋ยวน้าวุฒิก็สิเอาเบ็ดขึ้นมาก่อนครับผม นี่ครับผม โอ้ยนึกว่าเป็นปลาใหญ่ครับผม ซักเกอร์ ครับผม ตอนนี้น้าวุฒิก็เก็บเบ็ดเก็บอุปกรณ์เตรียมขนขึ้นรถแล้วครับผม เอาไปเบิ่งผลงานมื้อนี้ครับ ว่าสิมีแต้มมีผลงานหลายปานใดครับผม ผลงานมื้อนี้ครับผม ก็บ่ค่อยหมานปานใดครับผม ได้ปลานวลจันทร์น้อยมาตัวหนึ่ง มื้อนี้ก็มีผักตบลอยกวนเบิดมื้อครับผม ส่วนมากก็เอาเบ็ดขึ้นมาไว้บ่ได้ตีเบ็ดครับ ผักตบลอยตลอดครับผม พิกัดหมายเดี๋ยวนวุฒิก็สิลงไว้ใต้คลิปคือเก่าครับผม ปักหมุดไว้ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ครับ เอาจังใดนวุฒิก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Prawut Channel ครับผม เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้นวุฒิก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ พอดีมีน้าเพิ่นมาทักทายครับผม กำลังเก็บเบ็ดครับ
FC ครับผมสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
พี่โพดครับ
น้าหยังก่อนครับ
โพด
น้าโพด
โพด ครับ
กับน้าหยังครับ
ต้อมครับ
น้าต้อม ครับผม น้าโพดกับน้าต้อม โอ้ เมื่อย <laughs> พอดีน้าเพิ่นสิมาขอถ่ายรูปนำครับผม เอา
FC ดู ครับผม ครับ
ครับผม
ก็มา
เอาปลาครับ
พอดีผลงานมื้อนี้เดี๋ยวสิเอา พอดีเอาปลาให้น้าต้อมครับผม ใส่งามอยู่ครับ ปลาตะเพียน ปลานิล กับนวลจันทร์น้อยตัวหนึ่ง มื้อนี้ผักตบกวน พักอยู่ไสครับหน้าไกลบ่
กิ่งแก้วครับ พี่แก้ว
อ๋อกิ่งแก้วบ่ไกลปานใดเนาะ
นี่มาตกบ่อยบ่ครับอยู่นี่
ผมโดนๆมา ประมาณน่าจะเดือนหนึ่งหมายคลองหนองงูเห่าเนี่ยตั้งแต่ก่อนปีใหม่
แล้วคนหนึ่งไม่มาชื่ออะไร
มา
จะ
อีกคนหนึ่งบ่ คนหนึ่งไอ้นาแซม
มาแซมแซมไรเวอร์
ครับผม นาแซมเฮ็ดงานเฮ็ดโอบ่ได้มาครับมื้อนี้
เฮดโอวะ
หมายนี่ผมมาล่าสุด
แซมไรเวอร์
ถึงเรือลากอยู่นี่ข้างๆเนี่ย
อ๋อ กินดีป่ะครับ
กินดีครับมารอบไปรอบก่อนน่ะ จะมารอบนี้
รอบที่แล้วบ่ได้
น้ำลดหลายครับ
น้ำลดไหล
น้ำลดหลายแล้วก็พัดตบกวนครับ
มา3 วันที่แล้วก็ได้อยู่
โคตรดีมานเลย
เลิกว่าได้ครับ
โชคดีครับนะ
ครับ
ผม
สวัสดีครับ